หนึ่ง หลังเลือกตั้งพูดอีกอย่างหนึ่งประชาชนจะลงโทษเขา เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่าเพิ่งสิ้นหวัง ใครจะปล่อยมือก้าวไกลให้เขาปล่อยไป ขอประชาชนอย่าปล่อยมือเป็นพอ คำถามคือแล้วใครตรวจสอบพวกเขาอะ ผมมาจากประชาชนแล้วพวกคุณมาจากไหน อย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งปล่อยมือ อย่าเพิ่งปล่อยมือซึ่งกันและกัน สู้ไปจนถึงสุดท้าย ให้เรา ขอให้พวกเรา ต่อสู้จนให้ถึงที่สุดเพื่อให้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่พวกเราจะเวนหาที่พวกเราต้องการ ส่งกำลังดังๆให้สสชาวชลบุรีทั้ง7 คน 7 เขตหน่อยแล้ว ถึงผมจะไม่อยู่ในสภาพวกเขายังอยู่ผมจะเดินหน้าทำงานให้พี่น้องชาวชลบุรีเหมือนเดิมแน่นอนครับพี่น้อง ให้ผมคอยเป็นลมใต้ปีกให้พวกเขา ให้พวกเขาทำงาน เพื่อประชาชนต่อไป ของท่านเข้าไปอภิปรายในสภา เรื่องเกี่ยวกับถนน3013 EEC ไหนใครฟังสสของคุณพูดดังๆให้สสตัวเองหน่อยแล้ว จำผู้ชายคนนี้ได้หรือเปล่า เอาให้สมกับ52,000 คะแนนที่ให้มาก่อนการเลือกตั้งเลยนะ วันนี้เรามาบ่อวินเพื่อบอกกับทุกคนว่า บางคนก็เป็นคนบ่อวินขี่มอเตอร์ไซค์ไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว แต่คราวนี้เขาออกมาเลือกตั้งกัน40 ล้านคนนะพี่น้อง เลือกกัน40 ล้านคนเฉลี่ยคนละ500 บ ท 20,000 กว่าเรือน20,000 กว่าล้านบาท พอ20,000 กว่าล้าน ที่พี่น้องประชาชนต้องเสียสละมาเลือกตั้ง เอาภาษีพวกคุณไปจัดการเลือกตั้ง รับประกันว่าพรรคก้าวไกล ไม่ทำให้พี่น้องชาวบ่อวินผิดหวังแน่นอน ขอรับประกันว่าพี่น้องแรงงานชาวชลบุรีไม่ผิดหวังแน่นอน พี่น้องครับ ผมยังจำได้ ตอนเลือกตั้ง ลงมาพื้นที่นี้ เจอพี่คนหนึ่ง เขาบอกเขาอยู่ฝรั่งเศส เป็นลูกคนบ่อวินนี่แหละแต่ย้ายประเทศไปอยู่ฝรั่งเศสกลับมาตั้งใจจะเลือกพิธาเป็นนายกโดยเฉพาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ่อวินที่เคารพรักทั้งหลาย
คือเราจะสู้ต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะยืนหยัดปกป้องผลประโยชน์เอาประชาชน ไปนะครับ คนนะครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนมากๆนะครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง จะเป็นคนหนึ่งที่จะคอยปกป้องผลประโยชน์ ปกป้องสิทธิ ของพี่น้องแรงงานทุกคน อย่างแน่นอนครับ
แรก ก็คือว่า อยากจะกล่าวคำขอบคุณทุกท่าน อยากจะกล่าวคำขอบคุณชาวบ่อวินชาวชลบุรีและส่งสารนี้ไปให้ถึงคนทั้งประเทศ อยากจะส่งสารของเสียงของคำขอบคุณนี้ไปถึงทุกคนทั่วประเทศนี้ ขอบคุณทุกคนที่ยังเป็นกำลังใจ ให้พวกเรา ขอบคุณทุกคนที่ยังสนับสนุนพวกเรา และขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนพวกเราตลอดมา
เราจะยืนเคียงข้างคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เราจะยืนเคียงข้างพรรคก้าวไกล อ้าวว่าไงครับบอวิ40 ล้านคน 20,000 กว่าล้านที่ต้องเดินทางไปเลือกตั้งกันเป็นอย่าง ประชาชนแน่นอน
แล้ว มาดูว่า ความหวังไม่เคยหมดไป